สวัสดีครับ หลังจากวิดีโอที่แล้วนะครับ เราได้ทำการระบบจองนัดไปแล้วนะครับ แบบนี้นะเรียบร้อยนะ แล้วก็มีการปรับแต่งในส่วนของตัวอีเมลที่แจ้งด้วยนะครับ ก็คือจะแจ้งทั้งแอดมินแล้วก็แจ้งกับเราเนาะได้ทำการใส่ตัว คิว อาร์ code ไปแล้วนะครับ แล้วก็เออมันแสดงแล้วนะ แต่ว่ามีวิธีการใส่แบบอื่นอีกนะครับ ที่อยากจะแนะนำเข้าไปนะ เพราะว่าของเราเนี่ยใช้งานง่ายก็คือใส่ คิว อาร์ code เข้าไปก็ได้ หรือว่าใส่เลขที่บัญชีเข้าไปก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นหน้าที่เป็นระบบจองนะครับ เวลาถ้าสมมุติว่าอันนี้เป็นหน้าแรกเนาะแล้วก็มาที่ dashboard นะครับทำการล็อกอินแล้วก็มาที่ dashboard นะครับ จากนั้นนะครับให้เรานะครับไปทำการแบบนี้นะ ไปที่ Media นะครับ Media นะ ก็จะเห็นนะครับในส่วนของตัวไฟล์ภาพต่างๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีภาพนะครับในส่วนของตัว คิว อาร์ code ที่เราใส่ไว้นะ ให้ลูกค้าทำการโอนตังจองนะ ก็ตอนแรกเนี่ยมีถามมาบอกว่าเอออาจารย์ครับมันไม่มีระบบจอง มันไม่มีระบบโอนจ่ายจะทำยังไงดีนะครับ ก็เป็นถ้าเป็นในไทยก็สแกน คิว อาร์ code หรือไม่ก็ส่งเลขที่บัญชีได้เลยนะ ผมใช้แบบนี้บ่อยมากนะ ใครบอกว่าทำไม่ได้นะ ผมทำได้นะ <laughs> อันนี้นะครับ แล้วเราก็พอเราคลิกเข้าไปแล้วนะ เขาจะมีรายละเอียดมาให้นะครับ ก็คือ title เนี่ยก็คือจะเป็นชื่อไฟล์ที่เราอัปโหลดไปนะครับ ให้เราทำการ copy นะครับ ตรงนี้ copy ยู อาร์ แอล นะครับ แบบนี้เลยนะ พอได้แล้วนะครับ ก็ให้มาทำการไปที่ appointment นะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรมของเราเนาะ แล้วก็ไปที่ setting นะครับ แบบนี้นะ โอ้ยรูปหมาตะกี้น่ารักจังเลย <laughs> แล้วก็ไปที่อีเมลนะครับ แบบนี้นะ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เรามาในส่วนของตัว customer email นะ แล้วก็บอกว่าเป็น new booking นะครับ แบบนี้ ก็คือมันจะมีส่งเมล สอง อัน ก็คือมันแจ้งเราว่าลูกค้า booking นะครับ แล้วก็ส่งแจ้งลูกค้าว่าลูกค้าทำการ booking แล้วนะครับ ประมาณนี้เนาะอ่ะต่อไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของตัวภาพเดิมอยู่นะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปแก้ไขก็ได้นะ หรือว่าเอ่อจะลบไปเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็ลองใส่ภาพใหม่ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะ สมมุติว่าใส่อันนี้ไปนะครับ ก็ insert to post นะ เขาก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าถ้าต้องการขนาดให้มันใหญ่นะครับ ก็มาที่คลิกที่รูปภาพนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ text นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของตัวโค้ดนิดหน่อยนะครับ เราก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถมาดูตรงนี้ได้เลยนะ เราก็มาเลือกนะครับ เอส อาร์ ซี นะครับ ตรงนี้ image นะ เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็แปะไปเลยนะครับ paste เรียบร้อยแล้วนะครับ แบบนี้นะ ตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าสมมุติว่าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเวลาที่เรา copy ยู อาร์ แอล มานะครับ แล้วเราไปแปะในส่วนของ Google Google นะ เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยภาพที่เราใส่ไปเนี่ยมันจะขึ้นแน่นอนนะครับอพอใส่แล้วเรียบร้อยนะ ก็มาที่ Visual นะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับ ภาพก็จะมาแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยก็สามารถปรับได้นะ อยากได้ขนาดใหญ่เท่าไหร่นะ นี่เห็นไหมครับ ได้แล้วแบบนี้ อันนี้เวลาที่เราส่งไปลูกค้าแล้วนะครับ เราก็มีหน้าที่สองอย่างก็คือตามลูกค้าจ่ายตังค์นะครับ กับ confirm กับลูกค้าว่าทำการถ้าลูกค้าจองมาสาสามารถทำการโอนมาได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่งสลิปมาทาง ไลน์แอดก็ได้ ซึ่งทาง ไลน์แอดเนี่ยเราแจ้งลูกค้าไปแล้วนะ ว่าอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย แอดทาง ไลน์แอดตรงนี้ได้เลยนะ ก็ พอ confirm แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้ปกติ อ่า โอเค โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ในการใส่รูปภาพนะ เอ่อ เนื่องจากว่าวิดีโอที่แล้วเนี่ยอาจจะข้ามๆไปหรือว่าอาจจะไม่ละเอียดนะครับ ก็ให้มาดูอันนี้แทนเนาะ แล้วก็ในวิดีโอต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ การทำ ในส่วนของตัวแต่ละท่านนะครับ เอา คิว อาร์ เอาโค้ดมาจากไหน เอามาแปะยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูในวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ